รออยู่ข้างหน้า อนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้า ลืมไปเลยไม่ได้เลย แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งขจัดลบๆอย่างไรลูก พ่ออยากถาม หลายคนอยากพูดว่า ตอนมีคอมเมนต์ลบๆ มีคนมาด่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งจัดการกับคอมเมนต์ลบๆอย่างไรลูก
คือ <laughs> แรกๆแม่นความพ่อหนูหนูไห้เลยเด้หนูบ่ฮู้ว่า
ใช่ครับ
เป็นหยังหนูบ่เข้าใจว่า เป็นหยังเขาคือมาเว้าให้หนู แล้วมันมีคำหนึ่งที่หนู จุกที่สุดก็คือคำว่าไล่หนูไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ แล้วคือ มันเป็นคำที่มันจุกมาก ทั้งๆที่พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่ได้เคยพูดอย่างนี้กับหนู แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูก็คุยนำแม่ก็เว้านำแม่อยู่ แม่ก็ถามหนูตลอดว่าไหวบ่ โอเคบ่ ทุกคนในสาวน้อยคือ ให้คำอธิบายของหนูแบบ เออ หนูปล่อยวางนะ หนูบ่ต้องไปสนใจข้อความที่มันลบๆตั้งใจเฮ็ดงานกับพ่อ แล้วคือถ้าบ่มีพ่อโจ บ่มีสาวน้อยบ่มีพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจหนูคือ มื้อนั้นหนูสติแตกแรงหนูย้านหนูบ่ได้เป็นมาส่ำนี้ แล้วก็แล้วก็อยากบอกว่าอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สู้เด้อจ้ะ ถ้าใครอยากมีตัวตนก็ นี่ค่ะ ผู้นี้ค่ะพาหาเงิน ขอบคุณ
เห็นกันมาตั้งแต่วินาทีแรก จนมาถึงวันที่ลูกมีบ้านมีรถนะครับพ่อโจกับแม่นุชด้วยความหวังดีมาตลอด เราสู้ไปด้วยกัน นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า แม่หน่อยกับพ่อเอก กับอีหลาไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าแค่ไปยืนร้องบนเวทีโชว์คอนเสิร์ตไม่เกินสามสิบนาทีสร้างรายได้วันปิดวงสี่ล้านเจ็ดแสนบาทกับมาลัยจากโซเชียลและแฟนๆทั่วโลกทั่วประเทศครับ หนทางแห่งความสำเร็จครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเสมอไปครับ บนความโชคดียังมีความโชคร้ายฉะนั้นเราจะแก้ไข อุปสรรคปัญหา ต่างๆให้จังไหนให้ไปให้ได้ไปให้รอดครับ ผมจะพูดในมิติของโซเชียลเท่านั้นนี่คือการสร้างภูมิต้านทาน คนที่มาด่าอีหลาให้ได้ตายถามหน่อย มันเคยซื้อเขาอีหลากินบ่บ่ มันเคยให้มาไล่บ่บ่ ความสุขของมันไงความสุขของเขาไง ตัวสี่เหลี่ยมยาบยาบปานไหนมาจากนั่งฟ้าเทวดานี่กับบักเก้านี่ละบักบ้าให้นี่ละ มันเป็นความสุขของมันไง คิดอีกมุมกลับก็คือเขาสิไปซี่เรียนเอียงวะแต่คนที่ชอบเราเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนี่ไง นี่ไง ต้องบอกกับลูก และสิ่งที่หนูเดินทางมาคือถูกต้องไม่มีอะไรที่แบบ ผิดพลาด ผิดพลาดก็แค่คือลังเทียตอนร้องเนาะที่มาแรกๆแต่ว่าเสียงไหลแรงด้วยประสบการณ์ด้วยชั่วโมงบินยังไม่เยอะแต่ทุกวันนี้ นางจะเริ่มสู่มืออาชีพแล้วนะครับ สมควรยองกับยองลูกอยู่เด้ มาตอนแรกนั่งไม่ได้เก่งมาได้ครับด้วยการมายืนเวทีใหญ่แต่ทุกวันนี้นางเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก พัฒนา เหมือนหัวข้อที่ผมบอกไปว่าเรียนรู้ใฝ่เรียนรู้และพัฒนาเห็นไหมครับและคุณจะเก่งและคุณจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นคือให้ทุกคนครับ ฟังให้ดีทุกคำมีความหมายครับ ผมให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ